มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างต้องกรี๊ดใช่ไหมต้องกรี๊ดก็กรี๊ดสิคะกรี๊ดเลยนะ <laughs> เพราะว่านะคะก็มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวแบบที่เขียนเนาะเขียนแล้วก็โพสต์ไปบนออนไลน์ แล้วก็จากปากนะคะของตัวศิลปินก็คือคุณเจ้าของคอนเสิร์ตดีแลนหวังพูดเองนะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของทางซีน่าเนาะก็ได้บอกแล้วว่าแขกรับเชิญพิเศษนะคะมีจ้าวลู่ซือมาด้วยแหมจริงๆแล้วถ้าปิดแบบแน่นๆเลยนะคะก็จะยิ่งเซอร์ไพรส์กรี๊ดแตกกันวันนั้นแหละแต่ว่าก็อย่างที่พวกเรารู้กันเนาะการที่บอกถึงว่าเอ่ยชื่อจริงๆแล้วเอ่ยชื่อคุณจ้าวลู่ซือด้วยก็จะได้มีเขาเรียกว่า มี impact มากขึ้นน่ะกับคอนเสิร์ตนี้นั่นเองนะคะเพราะว่าเรื่องตั๋วเรื่องอะไรเขาก็ไปจัดกันที่ถึงมาเก๊าเนาะที่นั่งมันก็เยอะเพราะฉะนั้นการขายตั๋วขายอะไรก็ควรจะขายได้หมดด้วยอะไรด้วยแต่โดยปกติแล้วโดยเฉพาะตัวของคุณหวังเฮอร์ตี้เองนะคะก็สามารถจะขายตั๋วได้หมดอยู่แล้วไงแต่คราวนี้มีชื่อจ้าวลู่ซือมาด้วยเนาะก็ต้องแหมโอ้โหค่ะก็กรี๊ดกร๊าดนะคะเหล่าบรรดาแฟนๆแล้วก็สิ่งที่น่ารักนะคะก็คือแฟนคลับของคุณดีแลนหวังแล้วก็แฟนคลับนะคะของคุณจ้าวลู่ซือในประเทศจีนเนาะมีความแบบคึกคักมากเลยนะคะพวกเขาไม่ได้เชียร์ในด้านของ CP คู่รักอะไรนะแต่ว่าเขาเชียร์ในด้านของมิตรภาพของความเป็นเพื่อนนะคะมีการใส่รูปโปรไฟล์อะไรเงี้ยเอาจ้าวลู่ซือใส่ไปกับดีแลนหวังด้วยแล้วก็ทางของดีแลนหวังก็เอาทางของจ้าวลู่ซือก็เอารูปของดีแลนหวังมาใส่ในโปรไฟล์ด้วยซึ่งมันเป็นแบบการแบบปฏิสัมพันธ์ของแฟนคลับนะคะที่น่ารักของทั้งสองฝ่ายก็ร่วมกันสนับสนุนศิลปินที่พวกเขารักนะขนลุกเลยเพื่อนๆเพราะว่างานเทนเซ็นน่ะเพิ่งผ่านมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณดีแลนหวังไม่ได้แบบไปในงานนี้เพราะก็แบบเหมือนกับไม่ได้มีผลงานอะไรมั้งหรืออะไรอย่างนี้ก็คงทางเจ้าภาพไม่ได้เชิญไปในงานนี้แต่ว่าในปีที่ผ่านๆมาเนาะพวกเขาเคยไปแล้วก็ไปสุมหัวกัน <laughs> เรียกว่านั่งคุยกันก็มีคุณ ไปลู่ด้วยมีคุณจ้าวลู่ซือแล้วก็มีดีแลนหวังใช่ไหมล่ะก็คุยกันถึงสองครั้งสองคราด้วยกันแต่ว่าในครั้งนี้ก็คือมีแค่ไปลู่ไปแต่ว่าคนที่ไปแทนตำแหน่งแบบคุณดีแลนหวังก็คือเฮีย ฐานเจี้ยนซื่อนะคะ <laughs> ฐานเจี้ยนซื่อของพวกเราไปนั่งอยู่ตรงกลางนะคะคั่นอยู่ระหว่างจ้าวลู่ซือกับไปลู่นั่นเองค่ะก็เลยไม่มีภาพสุมหัวมาให้ดูนะคะแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ปรากฏออกมาแล้วว่าโอ้เดี๋ยวจ้าวลู่ซือจะไปร่วมแจมนะคะในคอนเสิร์ตของคุณดีแลนหวังด้วยซึ่งคราวนี้จัดที่มาเก๊านะคะการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะก็จริงๆแล้วเริ่มต้นเลยนะคะต้นเลยนี่ก็เป็นข่าวที่ประกาศออกมาจากทาง ไห่เฉามิวสิกนะคะวันที่ 6 มกราคมประกาศอย่างเป็นทางการก็สร้างความตกตะลึงให้กับวงการบันเทิงจีนค่ะว่าคอนเสิร์ตดีนะคะ D Party ของดีแลนหวังที่มาเก๊าในวันที่ 17 มกราคมจะมีจ้าวลู่ซือเป็นแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะการร่วมงานนะคะข้ามมิติเนี่ยค่ะเรียกว่าข้ามมิติทำให้ชาวเน็ตตื่นเต้นนะคะแล้วก็ทำให้ แฟนคลับคู่จิ้นเองก็แบบยังไงดีล่ะ <laughs> คู่จิ้นหวังเฮอร์ตี้แล้วก็จ้าวลู่ซือนั้นก็เรียกได้ว่าแบบ แทบจะกรี๊ดออกมากันเลยทีเดียวนะคะก็เปลี่ยนแบบโปรไฟล์รูปก็ใส่กันอะไรเงี้ยชั่วข้ามคืนเลยแล้วนี่ก็คือคลื่นลูกแรกของน้ำแข็งแล้วก็ไฟนะคะใครเป็นน้ำแข็งใครเป็นไฟก็ต้องเพื่อนๆไปเลือกกันเอาเอง <laughs> ดีแลนหวังหรือว่าจ้าวลู่ซือนะในช่วงต้นปีนี้ก็เป็นข่าวดังอีกหนึ่งข่าวเลยนะคะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะทั้งสองคนถือเป็นนะคะผู้ที่คุ้นเคยเป็นเพื่อนในวงการบันเทิงกันแล้วก็เคยนั่งเคียงข้างกันมานะคะก็พวกเขาเคยพูดคุยเคียงข้างกันในงานอีเวนต์ต่างๆแล้วก็ในรายการวาไรตี้ก็สนิทสนมกันด้วยค่ะชาวเน็ตนะคะก็ล้อว่ามิตรภาพนี้มันยิ่งกว่าบทละครเสียอีกนะคะการร่วมงานนะคะทางดนตรีครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพวกเขาเลยค่ะแต่ว่าเมื่อมองให้ลึกลงไปก็จะพบว่า พวกเขามีพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่อยู่แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็คุณดีแลนหวังเองนี่ช่วงนี้ก็มาเอาดีในเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็แน่นอน เขาแสดงคู่กับตอนนั้นเนาะคุณหมาซือเฉาในซีรีส์เรื่อง Deers in ซีซั่นที่2นะคะซึ่งตัวเขาเองก็ร้องเพลงได้เพราะมากเลย Eyes Never Leave You อ่ะไอ้ตรงที่เขาเคยร้องอ่ะนะคะก็เพราะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นแบบอีกคนหนึ่งที่หล่อด้วยแล้วก็มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงด้วยส่วนจ้าวลู่ซือไม่ต้องบอกแล้วล่ะจ้าวลู่ซือมีซิงเกิลออกมาแล้วแล้วก็ได้ร่วมงานกับโอ้โหโปรดิวเซอร์ระดับโลก มาได้อยู่แล้วนะคะแม้กระทั่งหนิงเกอเองหรือกระทั่งกับทางด้านของพี่หมาวิกเตอร์หมาก็ยังบอกแล้วว่าอุ๊ยแต่แล้วจ้าวลู่ซืองั้นนี่น้องก็มาแจมคอนเสิร์ตพี่ได้สิแต่คนแรกที่ขอไปก่อนคือเพื่อนเลยนะคะคือดีแลนหวังบอกไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดนะคะของการร่วมงานในครั้งนี้นะคะก็คือการกระทำของเหล่าแฟนๆนักข่าวเขาก็ชมกันแฟนๆของทั้งคู่ที่จีนนะคะของดีแลนหวังแล้วก็จ้าวลู่ซือค่ะไม่ถึง2ชั่วโมงหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะแฟนเพจของแฟนคลับค่ะก็รีบเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปของทั้งสองคนขึ้นด้วยกันเลยนะคะชาวเน็ตบางส่วนก็แซวว่านี่เร็วกว่าการประกาศอย่างเป็นทางการจากดาราตัวเองอีกนะอะไรอย่างเงี้ยจากตัวดาราเองอีกนะคะแล้วก็บางคนถึงกับแซวว่าดีแลนหวังร่วมงานกับจ้าวลู่ซือก็เพื่อแกล้งแฟนคลับคู่จิ้นนะโดยเฉพาะเพราะว่าจ้าวลู่ซือก็มีจิ้นกับพระเอกหลายๆท่านดีแลนหวังก็จิ้นกับนางเอกหลายๆท่านนะคะแต่ว่าคราวนี้ทุกคนพร้อมใจ ขึ้นรูปดีแลนหวังกับจ้าวลู่ซือคู่กันก่อนนะคะแต่ว่าก็มีชาวเน็ตอีกกลุ่มหนึ่งในข่าวก็รายงานว่าไม่ได้สนใจเรื่อง CP อะไรเลยนะคะแต่ว่าเขาสนใจว่าแบบทั้งคู่แบบได้ร้องเพลงอยู่บนเวทีเดียวกันได้เห็นนะคะในคอนเสิร์ตนี้จะมีชายหนุ่มรูปงามกับผู้หญิงผู้งดงามนะคะซึ่งเป็นคู่ที่ลงตัวมากๆบางคนก็จินตนาการละว่าพวกเขาจะมาแบบร้องเพลงคู่กันไหมหรือว่าแค่มาแบบรับเชิญมาแล้วจ้าวลู่ซือก็ร้องเพลงของจ้าวลู่ซือไม่ได้มีการมาแบบร้องเพลงอะไรหวานๆด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะบางคนก็บอกว่าให้ร้องเพลงแบบคึกคักให้สองคนร้องเพลงแบบคึกคักแล้วก็เต้นด้วย โอ้ยตายแล้วนะคะก็ไม่มีใครพูดถึงว่าทั้งคู่เป็นแนวของคู่รักหรือว่ามีความรู้สึกกันเลยทุกคู่นะคะทุกคนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นชาวเน็ตจีนเนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าทั้งคู่เป็นแบบเพื่อนกันอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพื่อนก็คลั่งไคล้อยู่ดีนะคะชาวเน็ตก็ไปแสดงความคิดเห็นเรียบร้อยนะคะน่ารักดีเนาะที่จริงแล้วนะคะทั้งสองคนนี้เคมีเข้ากันได้ดีทีเดียวตอนที่ไป Hello Saturday กันได้เจอกันการพูดคุยแล้วก็ทั้งคู่มีเสน่ห์ตามธรรมชาตินะคะดูแล้วแบบลื่นหูลื่นตานะเหมือนแบบไม่ได้แสดงไม่ได้เสแสร้งค่ะเสียงหวานๆของจ้าวลู่ซือนะคะผสานกับบุคลิกสบายๆบนเวทีของดีแลนหวังนะคะอาจจะทำให้เกิดสไตล์การแสดงบนเวทีที่มีทั้งความหวานแล้วก็เท่ค่ะที่ไม่เหมือนใครด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีแขกรับเชิญท่านอื่นๆด้วยนะคะก็คือ GAI นะคะกายก็มาด้วยมาร่วมด้วยแล้วก็เป็นการประลองของเทพเจ้าอย่างแท้จริงวงนี้ก็คือเขาก็หล่อมากไง แขกรับเชิญทุกคนมีความสวยความหล่อนะคะอย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าปฏิกิริยาของแฟนคลับนั้นจะดูแบบน่าขบขันนะคะแต่ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงผลกระทบของการร่วมงานกันครั้งนี้นะคะของสองศิลปินอันเป็นที่รักของพวกเขานั่นแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นเวลานานมากแล้วนะคะเขาบอกว่าที่วงการบันเทิงจีนนั้นไม่ได้เห็นการจับคู่แบบข้ามมิติข้ามวงการแบบเนี้ยคือข้ามแบบเนี้ยมาก่อนนะเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็คืออยู่ๆโคจรมาพบกันได้ยังไงก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็รู้ว่าจ้าวลู่ซือกับบริษัทใหม่นี้น้องเขามีสิทธิ์ในการตัดสินใจอย่างอิสระในการจะรับงานนะคะเพราะว่าทุกๆงานของน้องนั้นเงินก็ต้องแบ่งส่วนเปอร์เซ็นต์เข้าอาลีบาบาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้บังคับน้องนะแล้วแต่น้องเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็หาได้ยากบอกแล้วจ้าวลู่ซือเป็นตำนานนะคะของวงการบันเทิงจีนอีกหนึ่งตำนานเลยละค่ะแล้วก็โดยพื้นฐานแล้วทุกคนเชื่อว่ามิตรภาพส่วนตัวของพวกเขานั้นมาแบบแน่นๆอยู่แล้วนะคะก็จะทำให้เคมีบนเวทีนั้นน่าจับตามองมากยิ่งขึ้นค่ะบอกได้เลยนะคะตอนนี้แฟนคลับที่จีนเตรียมตัวกันเยอะมากเลยป้ายไฟหรืออะไรก็ตามนะคะสำหรับคนที่แบบพยายามจะให้ได้ตั๋วให้ได้ ให้ได้ตั๋วให้ได้แล้วก็ให้ได้ไปให้ได้อะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่าเหลือเวลาเพียงแค่10วันเองก่อนคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็คำถามสำคัญที่สุดก็คือเหมือนแอดหวานเกริ่นให้เพื่อนๆฟังคือพวกเขาอ่ะจะร้องเพลงด้วยกันไหม <laughs> หรือว่าจะไปแค่โชว์เพลงของโชว์ใครโชว์มันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าการพูดคุยสัมภาษณ์คุยกันบ้างก็คงจะมีนั่นแหละค่ะเอาละค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะ ส่วนสำหรับอีกข่าวหนึ่งทางด้านของเสี่ยวชิวเอนเตอร์เทนเมนต์รายงานนะคะว่าหวังเฮอร์ตี้นะคะ ก็มาข่าวนี้ไม่ใช่ที่เหิงเตียน แต่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของตัวเองของเขาเองค่ะ ข่าวนี้ทำให้แฟนๆของเขาโดยปกติก็ตื่นเต้นกันยกใหญ่แล้วนะคะก็เอาเป็นว่ามีคนด้วยบอกว่าอ้าวคราวนี้ออกคอนเสิร์ตเหรอไม่ได้ไปถ่ายทำซีรีส์เหรอ มีคนแซวเพราะว่าดีแลนหวังไม่ค่อยได้เข้ากองถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงปีใหม่อยู่อะไรก็ว่าไป แต่อะไรก็ตามเขาก็เปิดเผยรายชื่อแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์นะคะ ซึ่งก็เปิดเผยอย่างลับๆเฉพาะที่ทางเข้าเท่านั้นค่ะทำให้แม้แต่เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วยังตัวสั่นด้วยความกลัวว่าจะถูกตามล่าทางออนไลน์นั่นเองนะคะ เพราะว่า spoil นะคะทางด้านดีแลนหวังค่อยๆลงมาจากเพดานโดยใช้สายเคเบิลอุ้ยแต่แล้วใครเป็นคนปล่อยข่าวนะคะก็ต้องรอดู <laughs> นะคะว่าเพลงของเขาจะเป็นเพลงอะไรแต่มีแน่ๆเพลง Hello นะคะ Hello เขาจะลงมาแบบไม่ปกติก็คืออาจจะลอยมาหรืออะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ชาวเน็ตเองก็บอกว่าอยากจะรู้ว่าปีนี้จะคอนเสิร์ตในครั้งนี้ที่มาเก๊าจะมีกิมมิคอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปกติแล้วก็ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์จากคุณดีแลนหวังตลอดเลยนะคะ อย่างเช่น มีข่าวหนึ่งที่แบบเอาไมโครโฟนไปจ่อปากสุนัขใช่ไหมคะชิบะอินุอ่ะก็เห่ามาครั้งหนึ่ง <laughs> ก็ทำให้ตอนนั้นผู้ชมทั้งฮอก็แบบโอ้โหค่ะกรี๊ดกันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าแบบเอาของอะไรไปฝากดีโอ้ทำไมต้องเป็นกะหล่ำปีไหนใครรู้บ้าง ทำไมแฟนคลับที่จีนเขาบอกว่าไปคราวนี้ถ้าแบบไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอากะหล่ำปีไปฝากคุณหวังเฮอร์ตี้ไม่เข้าใจ มุกนี้ไม่เข้าใจนะคะเกิดอะไรขึ้นกับผักกะหล่ำปีเพื่อนๆมาเล่าให้แอดวานฟังบ้างแล้วกันนะคะ แต่เอาเป็นว่าก็สร้างสีสันนะคะคึกคักให้กับวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเลยนะคะแหมจริงๆก็ลุ้นอยู่ว่าต้าเกอไปไหมเนาะฐานเจียนซื้อ <laughs> แต่ว่าช่วงนี้พี่แกมีข่าวอยู่เนาะแน่นๆอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรมีเจ้ารู้สึกไปก็กรี๊ดแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ ก็รอชมกันเนาะเอาละค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ